บอลเฮ้ยหมวกเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเก็โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวานขวาน อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับแอดมินแบงค์นะครับโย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 เฮ้ยเฮียแจ้งเตือนเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับแอดมินแบงค์นะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับผม PlaySurvive นะครับอ่านะครับผมวันนี้นะครับผมแอดมินนะฮะก็จะมารีวิวกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มเติมเงินนะครับผม
Okay.
เป็นกล่องสุ่มเติมเงินเนี่ยนะครับราคามีกล่องที่เราอัปเดตเข้ามาเมื่อคืนนะครับผม patch หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม นะครับนี่นะไอเทมเซ็ตก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมาอธิบายแบบ ว่าไอเนี้ยมันออกอัตราการออกแบบเนี้ยมันกล่องเนี่ยมันคุ้มไหมอะไรยังไงนะครับเออนะบอกเลยว่าเซตเนี่ยเท่นะครับโดยเฉพาะไอเนี้ยนะครับผมเป็นกล่องสีอ่ะเดี๋ยวผมจะไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับกล่องสีเขียวเนี่ยนะครับผมเป็นกล่องยี่สิบบาทนะครับ กล่องสีแดงเนี่ยนะครับผมแดงออกเหลืองติดส้มนิดนึงนะครับผมไอตัวเนี้ยนะครับกล่องสิบบาทนะยี่สิบ สิบบาทแล้วก็สามสิบบาทเป็นสีฟ้านะครับ อ่านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าอ่าเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับวิธีการนะครับก็มาดูตรงนี้เลยนะครับกล่องสุ่มเซตพรีเมียมนะครับนี่นะครับผมทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับได้อัพลงมาให้แล้วนะครับเป็นพวกรูปพงรูปภาพนะครับก็สามารถมาดูได้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับผมก็มีกุญแจนะครับกุญแจเนี่ยนะครับสามารถซื้อได้ที่ไหนนะครับสามารถซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับได้ปิดการปรับปรุงอยู่นะครับผมแต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคืนนี้แหละครับเดี๋ยวคืนนี้ใช้งานได้เลยนะครับผมอ่าเป็นไง นะครับกล่องคือแบบสุดยอดเลยนะครับนะไอเทมข้างในนะครับผมไม่ออกยากไม่ออกง่ายนะครับปานกลางนะครับเออแปลว่าอะไรวะ นะครับ นะครับผมบรรยากาศในเซิร์ฟนะครับก็มีผู้เล่นเล่นอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กว่าคนนะครับผม พูดเวอร์ชิบหายเลยนะ <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวจะรีวิวอะไรนิดหน่อยนะครับก็คือที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับก็ของเราเนี่ยก็เป็นระบบอ่าระบบอะไรครับทายถูกให้ให้เลยยี่สิบบาทนะครับ ระบบอ่านะครับผมเป็นระบบเสียงนะครับที่เนี่ยนะครับผมอ่านะครับผม
ว่าไง นายมีของอะไรพิเศษพิเศษสามารถนำมาขายฉันได้เลยนะ
ถ้าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยแนะนำให้นะครับผม
ช่วงนี้ราคาของในตลาด
อ่าให้ทับ Resource Pack นะครับหรือว่าดาวน์โหลดด้วยอะไรประมาณนี้โอเค
ดีมากเลยล่ะ โอ้ ฉันหวัง
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องการรีวิวไอเทมกันเลยนะครับว่า กล่องไหนเนี่ยมันคุ้มนะครับกล่องไหนเนี่ยมันโดน อะไรปานนี้ประมาณนี้นะครับเออลิ้นพันกันด้วยเป็นไง <laughs> โอเคนะครับผมพร้อมที่จะสุ่มเกลือกันหรือยังนะครับเฮ้ยไม่ใช่นะครับพร้อมที่จะสุ่มไอเทมกันหรือยังนะครับผมอันนี้ผมก็ได้ทำการเสกมาไว้เปิดแล้วนะครับเพราะว่าเว็บเนี่ยนะครับผมผมว่าจะสอนวิธีเปิดเปิดในเว็บด้วยแหละนะครับซื้อกุญแจอะไรต่างๆนะเพราะว่าแต่เว็บเนี่ยนะมันไม่สามารถเข้าได้นะเพราะว่าเราเนี่ยทำการอัปเดตอ่าระบบอะไรหน่อยบาๆนะครับ โอเคนะผมก็นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กล่องไหนกันดีกล่องไหนกันดีกล่องสิบบาทแล้วกันนะครับเรียงจากสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบใครมีลูกเขย <laughs> โอเคนะครับ โอเค กล่องสิบบาทนะครับผม พร้อมนะ พร้อมแล้ว ก็คือถ้าแบบผู้เล่นนะครับ เอาสูตรผมไปเปิดกล่องเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าท่านเนี่ยจะได้ของดีๆทั้งนั้นนะครับ สูตรผมก็คือนะครับผม ลุกนั่งสามครั้งนะ อ่า นะครับผม ลุกนั่งสามครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม อ่า นะครับผม เออ ใครเป็นบ้าทำก็น่า น่า น่า น่าตลกเหมือนกันนะ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายข้างหลังด้วยนะ มันแปลว่าอะไร เดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องสิบบาทก่อนละกันนะครับ พร้อมนะ คลิกซ้ายดูนะครับ นี่นะผมว่าเราจะดูนะครับของพรีวิวนะว่าไอเทมเนี่ย แต่ละชิ้นในกล่องเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้มาดูเอาเองแล้วกันนะ ส่วนตัวแอดนะครับ ตัวแอดเนี่ยจะจะทำการเปิดเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานาฬิกานะครับผม โอเค พร้อมนะ ปึ้ง ไปแล้วนะครับ ก็คือกล่องละสิบบาทเนี่ยนะของท่านเนี่ย เงินสิบบาทเนี่ยนะครับ จะได้ลุ้นโอกาสลุ้นเลยนะครับ ก็คือไอเทม เดี๋ยวเสียงมัน เออ อ่า นะครับ ประมาณนี้ เสียงประมาณนี้แล้วกันเนาะ ในกล่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมจะ อ่า ลุ้นได้สามช่องเลยนะครับ จะเป็นการที่เราจะไม่เอาเปรียบผู้เล่นนะครับ สิบบาทเนี่ยมีโอกาสลุ้นถึงสามช่องอะไรประมาณนี้นะครับ เออ นะ เห็นไหมนะผมปกติแล้วนะครับ ถ้า ถ้าเซิร์ฟ อ่า ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีแค่แบบ อ่า สุ่มแค่ครั้งเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้นะครับ ผมสุ่มครั้งเดียวได้โอกาสลุ้นสามช่องนะครับ ช่องนี้นะครับ ก็จะมีเกลือทั้งนั้นนะครับ ของสิบบาทไม่ออกเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นะครับ นี่นะครับ เกลือมันก็จะวิบวับนะครับผม อ่า โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ดูดิครับ กล่องสิบบาท สุ่มครั้งแรก ไอ้เชี่ย ดูนะครับ นี่ ได้หมวกนะครับผม อ่า นะครับ ชีตนะครับผม อ่า พลังโจมตี ป้องกันห้า พลังชีวิตห้า ดูนะครับ หมวก อันนี้แค่กล่องเดียวนะครับ อันนี้คือบอกเลยว่าแค่กล่องเดียวนะ เติมสิบบาทเนี่ยได้หมวกใส่แล้วเนี่ย เอ้ย ใส่นี่ดิ เออ นะครับ พิมพ์ เอช ไอ ที นะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับผม เลือดเราก็เพิ่มแล้ว ทำฮิวดูนะครับ อ่ะ ปรับเจมศูนย์ดูนะครับ อ่า เลือดเราเพิ่ม เลือด เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ขวามือนะครับ ดูขวามือนะ เนี่ยนะครับผม เป็น ยี่สิบเจ็ด เอช พี แล้วนะครับ อ่า ชีสนะครับผม โอเค เราอยากได้ดาบเนาะ แต่ไม่รู้ว่าดาบเนี่ยมันจะเปอร์เซ็นต์ออกเท่าไหร่นะครับ ฮึบ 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 ผมเนี่ยได้ทำการเติมไป สองหมื่นอะเซิร์ฟเนี้ย เออ <laughs> ฮึบ เกลือ โอ้โห ไม่เอาเกลือดี แอดมิน เออ พูดกับตัวเองก็ได้เนาะ คนเรา ฮึบ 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 โอ้โห โอ้โห ลุ้นต่อไปนะครับ เพราะว่ามัน มันคุ้มนะ สำหรับผมมาสิบบาท เราได้เรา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 ทุยลิ้นพันกัน เราได้เลือกสามช่องเลยนะครับ อ่า เป็นไง หุ้ย ควัด โอ้โห นะครับ อืมเก่งจน จนแบบตัวแข็งหมดแล้วครับเออฮึบอ้าวสโนบอลเอาสวัสดีสโนบอล เฮ้ยสโนบอลเฮ้ยหมวกเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยก็โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวานขวานโอ้โห กล่องสิบบาทครับผมกล่องสิบบาท กลุ่มสุ่มสองครั้งไอ้เชี่ยเอ้ย นะผมได้เป็น pickaxe นะเอ้ยได้เป็นขวานนะโอ้ยสโนบอล อ่าเมื่อวานนี้สโนบอลเขาก็ทำการซื้อนะครับประมาณเปิดกล่องเขาก็ได้ของแบบเยอะมากเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออนะครับ นะกล่องสิบบาทนะครับผมค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับอ่านะครับผมโอเคสองกล่องก็ได้ไอเทมแล้วอะยี่สิบบาทนะครับผม ไอเทมนะครับผม ทางที่ที่เราลงขายในเว็บเนี่ยนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยนะจะอยู่ที่ร้อยร้อยบาทนะครับที่แบบถ้าท่านเนี่ยสุ่มไม่ได้สักทีเนี่ยไปซื้อบนเว็บได้นะครับแต่ตอนนี้เว็บเรายังใช้งานไม่ได้นะนะผมก็ประมาณนี้ก่อนนะ โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะก็คือเติมยี่สิบบาทอ่ะได้ได้ของอ่ะไอ้เหี้ยนะครับผม โอเคนะครับผมต่อมานะโอเคเราเก็บไว้นะ โอเค กล่องต่อมานะครับผม กล่องต่อมานะครับเอาเซิร์ฟเซิร์ฟ ที พี เอส ตกนะครับผมคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะ ต่อมานะครับผม กุญแจเปิดกล่องนะครับผม กุญแจเปิดกล่องยี่สิบบาทนะครับอ่ะ ที พี เอส ดีขึ้นมาหน่อยละ นะครับผมกล่องกุญแจนะครับผมอ่ายี่สิบบาทนะครับผมมาดูของข้างในกันนะครับ โอเคนะครับอย่างสวยๆเลยนะครับยี่สิบบาทของผมเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะไปนะครับผมฮึบ ฮึบชึบฮึบฮึบ ลุ้นกุลุ้นกันนะครับผมขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ครับผมบอกเลยว่าทางเราเนี่ยไม่ได้เอาเปรียบผู้เล่นเลยนะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยดาบโอ้โห เชย นิดเดียวว่ะโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว นะครับเอ๊บเฮ้บจับโอ้โห แล้วมันลุ้นลุ้นนะแต่เราจะไปลุ้นปีกกล่องสามสิบบาทเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงแล้วมันก็ยิ่งแบบโอ้ยเฮียแบบ ต้องต้องลุ้นต้องลุ้นน่ะเออ เฮ้บเฮ้ยเจ้าเพิบเฮ้บ เฮ้บโอ้โห นะครับไตไตเค็มพอดี สุ่มหมดร้อยหนึ่งไตเค็มพอดีได้แต่เกลือนะครับผม ไอ้พวกเกลือนะผมจะบอกว่าไอ้พวกเกลือเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกได้นะครับผมแลกอ่าพวกไอเทมแลกรายได้ก็สะสมเกลือไว้นะนะครับผมอย่าเอาไปทิ้งเด็ดขาดนะครับผม อ่านะครับพวกเกลือเนี่ยอย่าเอาไปทิ้งนะเพราะว่าเนี่ยจะทำให้มันมาแลกของได้นะครับอ่าแล้วก็ท่านไหนเนี่ยที่สุ่มได้ของซ้ำนะครับของซ้ำตรงเนี้ยท่านเนี่ยนะครับผมเอาไว้เก็บอัพเลเวลนะครับผมไปไปเป็นโล่เวลทรงเวลสองอะไรประมาณนี้ครับผม
เฮ้ ช่วงเนี้ยนายดูไม่ดีเลยนะเกลืออีกแล้วละสิ
อ่าเฮ้ย
แต่ว่าเกลือของนายยังมีค่า เอามาแลกกับฉันได้นะเว้ย
โอ้ย อะไรเล่นเป็นว่าวเลยอันนั้นไม่รู้ครับโอเคนะครับกล่องแรกเราไม่ได้เลยนะกล่องยี่สิบบาทนะไปปุ๊บสุ่มกล่องสองแล้วกันนะครับกล่องยี่สิบบาทเราจะตามหาไอเทมนะครับแต่ กล่องแต่ละกล่องเนี่ยเติมไม่กี่บาทเราก็ได้ไอเทมแล้วนะครับผมเพราะว่าดวงเราดีต้องใช้สูตรแอดมินนะลุกนั่งสามครั้งนะครับผมอ่า ฮึบ ชึบ อืมฮึบฮึบ ฮึบโอ้โหไม่ได้เต้นนะเว้ย <laughs> เฮ้ยขวานนี่ไงกล่องที่สองผมบอกแล้วนะครับกล่องที่สองออกอีกแล้ว เนี่ยนะครับเมื่อกี้เราสุ่มกล่องแรกสิบบาทไอเทมก็ออกตั้งสองกล่องนะครับเออเห็นไหม นะครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบได้หอกนะครับผมโอ้โหนิดเดียว อือหือเกือบนะเฮ้ยเฮ้ยขวานสองอันเชยเชย นะครับผม มีมูลค่าเนี่ยนะครับตีมูลค่าเลยนะครับถ้าได้ขวานเนี่ยอะขวานอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านเนี่ยเอาไปขายหรือว่าไปขายให้ผู้เล่นเนี่ยห้าสิบร้อยหนึ่งก็ขายได้นะครับเซิร์ฟนี้อนุญาตให้ขายเป็นเงินจริงได้นะครับแต่โดนโกงมาแอดมินไม่รับผิดชอบนะครับผม นะครับผมวิธีการขายเนี่ยนะครับผมท่านเนี่ยนะครับสามารถมา trade ของให้กันได้นะครับห้ามแบบโยนให้กันนี่นะครับทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็มีระบบ trade ของให้อะไรประมาณนี้นะครับอ่า โอเคนะครับถึงอ่ากล่องสุดท้ายแล้วนะครับกล่องที่เราจะลุ้นดาบเอ้ยลุ้นปีกนะครับปีกอย่างสวยอ่ะ นะครับผมโอเคนะครับผมมาดูเปอร์เซ็นต์การออกนะครับ อ่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะนะเยอะนะบอกเลยนะครับผมโอเคสุ่มเลยละกันนะครับผม อ่าอันนี้ผม test ไปสองกล่องกล่องยี่สิบก็สองกล่องเป็นสี่สิบบาทได้ขวานสองอันคุ้มแค่นั้นแหละนะครับผม หรือว่าถ้าไม่เอาขวานไปขายเนี่ยก็เอาไปแลกเป็นอัพเป็นอัพอัพเลเวลขวานก็ได้นะครับอ่า ฮึบโอ้โห มา ฮึบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเก้าสามสิบบาทก็ได้อีกโอ้โห โอ้โห โอ้โหเจย เจ๊งเจ๊งแอดมินเนี่ยเจ๊ง <laughs> ไม่ใช่ครับเราเล่นเราเล่นนะครับผมเฮ้ยอย่าบอกนะ ฮึบขอปีกได้ปะล่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหลุ้นขี้แตกครับบอกเลยลุ้นขี้แตก ผมอยากได้ปีกอะผมจะใส่ปีกโชว์เลยแค่นั้นแหละนะครับ ฮึบชึบฮึบ ชิ้นสุดท้ายแล้วมา ฮึบ เฮ้ยอันนี้โอ้โห โดนโยกเชยนะครับ <laughs> ฮึบฮึบโอ้ยเหี้ยได้เกลือนะครับโอเคกล่องแรกนะครับอันนี้สามสิบบาทกล่องแรกเราได้เป็นเคียวนะครับอ่าเดี๋ยวผมเก็บนี้ก่อนนะครับอ่าอันนี้ เป็นของ อ่าประมาณนี้โอเคเกลือลงมานี้ อ่า เกลือจะไม่เหมือนกันนะครับรบกวนดูดีๆเด้อ นะครับผมโอเคนะกล่องแรกเราได้เคียวดูดิเชียวพลังโจมตีสี่สิบสองตีบอสสบายมากเลยโอเคเดี๋ยวเราสุ่มเพิ่มอีกนะครับผมกล่องกล่องที่สองนะครับคือมันได้อะยังไงมันก็ได้อะเออตรงประมาณนั้นแหละนะครับ ฮึบ ชึบ อ่ะเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ยอุ้ยหมวกโอ้ย หัวใจวายเลยเมื่อกี้ใจตกตะตุ่มมากโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับ <laughs> ฮึบชึบฮึบ มาดิปีกปีกปีก ปีก ปีก ปีกโอ้โห ไตวายพอดีเหี้ยเค็มชิบหาย ไม่ <laughs> เป็นไรครับเรากล่องกล่องเดียวได้ไอเทมก็คือถือว่าคุ้มแล้วนะ นะครับผม ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มมากๆแค่นั้นแหละนะครับ ฮึบ ฮึบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโลอือหือ โอเคนะครับผมก็อย่างที่ผมรีวิวไปนะครับก็คือ สองกล่องเนี่ยคุ้มอ่ะเดี๋ยวผมตีราคาให้เลยแล้วกันนะครับไอ้นี้นะครับเป็นกล่องกล่องสิบบาทนะยี่สิบบาทเราได้ไอเทมประมาณประมาณห้าสิบ อ่าตีราคาไอเทมประมาณห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเลยอ่ะตอนนี้เรากำไรร้อยหนึ่งแล้ว แล้วก็อันนี้กล่องยี่สิบบาทได้ขวานสองอันตีไปก็ชิ้นละร้อยละกันอ่ะเป็นสามร้อยแล้วอ่ะนะครับอันนี้เป็น เคียวเคียวนี้น่าจะอยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าตีต่ำๆอ่ะสักร้อยหนึ่งห้าสิบบาทไอ้พวกเนี้ยนะครับก็คือเรากำไรละประมาณสองร้อยบาทนะครับถ้าคือเราเราไปขายให้ผู้เล่นในเซิร์ฟเนี่ยนะครับก็ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับหรือว่าเอาไปใช้กันได้นะครับเพราะว่าไอ้พวกไอเทมเนี้ยนะครับผมจะใช้ในการตีบอสตีลงดงลงดันอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่านะครับ ก็คือเซิร์ฟนะครับผมของเราเนี่ยก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเซิร์ฟก็จะเลอะแหลกหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการอยากมาเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องลาไปก่อนครับผมอย่าลืมอุดหนุนกล่องกันละกันหน่อยนะกันนะครับผมกล่องราคาเบาๆเอาใจผู้เล่นนะครับผม แบบของออกง่ายๆชิวๆสบายใจบ๊ายบายครับผม